มหาพิกัดตรี สามพิกัด หนึ่ง มหาพิกัดตรีผลา ตรีผลาเป็นพิกัดยาในคิมหันตฤดู หรือฤดูร้อน ถ้าจะใช้แก้ปิตตะสมุฏฐาน มีส่วนและตัวยาดังนี้ ลูกสมอพิเภก ปิตตะ สิบสอง ส่วน ลูกสมอไทย ปิตตะ แปด ส่วน ลูกมะขามป้อม ปิตตะ สี่ ส่วน ถ้าจะใช้แก้วาตะสมุฏฐาน มีส่วนและตัวยาดังนี้ ลูกสมอไทย วาตะ สิบสอง ส่วน ลูกมะขามป้อม วาตะ แปด ส่วน ลูกสมอพิเภก วาตะ สี่ ส่วน ถ้าจะใช้แก้เสมหะสมุฏฐาน มีส่วนและตัวยาดังนี้ ลูกมะขามป้อม เสมหะ สิบสอง ส่วน ลูกสมอพิเภก เสมหะ แปด ส่วน ลูกสมอไทย เสมหะ สี่ ส่วน สอง มหาพิกัดตรีกระตุก ตรีกระตุก เป็นพิกัดยาในวสันตฤดู หรือฤดูฝน ถ้าจะใช้แก้ปิตตะสมุฏฐาน มีส่วนและตัวยาดังนี้ เหง้าขิงแห้ง ปิตตะ สิบสอง ส่วน เมล็ดพริกไทย ปิตตะ แปด ส่วน ดอกดีปลี ปิตตะ สี่ ส่วน ถ้าจะใช้แก้วาตะสมุฏฐาน มีส่วนและตัวยาดังนี้ เมล็ดพริกไทย วาตะ สิบสอง ส่วน ดอกดีปลี วาตะ แปด ส่วน เหง้าขิงแห้ง วาตะ สี่ ส่วน ถ้าจะใช้แก้เสมหะสมุฏฐาน มีส่วนและตัวยาดังนี้ ดอกดีปลี เสมหะ สิบสอง ส่วน เหง้าขิงแห้ง เสมหะ แปด ส่วน เมล็ดพริกไทย เสมหะ สี่ ส่วน สาม มหาพิกัดตรีสาร ตรีสารเป็นพิกัดยาในเหมันตฤดู หรือฤดูหนาว ถ้าจะใช้แก้ปิตตะสมุฏฐาน มีส่วนและตัวยาดังนี้ รากเจตมูลเพลิง ปิตตะ สิบสอง ส่วน เถาสะค้าน ปิตตะ แปด ส่วน รากช้าพลู ปิตตะ สี่ ส่วน ถ้าจะใช้แก้วาตะสมุฏฐาน มีส่วนและตัวยาดังนี้ เถาสะค้าน วาตะ สิบสอง ส่วน รากช้าพลู วาตะ แปด ส่วน รากเจตมูลเพลิง วาตะ สี่ ส่วน ถ้าจะใช้แก้เสมหะสมุฏฐาน มีส่วนและตัวยาดังนี้ รากช้าพลู เสมหะ สิบสอง ส่วน รากเจตมูลเพลิง เสมหะ แปด ส่วน เถาสะค้าน เสมหะ สี่ ส่วน สรุปตารางมหาพิกัดตรี ถ้าจะใช้แก้ปิตตะ วาตะ เสมหะสมุฏฐาน มีส่วนและตัวยาดังนี้ ตรีผลา เพก ไทย ป้อม ตรีกระตุก ขิง พริกดี ตรีสาร เจสะช้า ปิตตะ สิบสอง แปด สี่ วาตะ สี่ สิบสอง แปด เสมหะ แปด สี่ สิบสอง